สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานคลังเขต 4 ขอเสนอ การขอหนังสือรับรองสิทธิในบำเหน็จตกทอด เพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงินของผู้รับบำเหน็จรายเดือน 1. กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้าง ฉบับที่ 10 พุทธศักราช 2557 ผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือนสามารถนำสิทธิในบำเหน็จตกทอดไปใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้รับบำเหน็จรายเดือน และส่งเสริมการลงทุนอันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม 2. การขอใช้สิทธิ์ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือน สามารถยื่นคำร้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือยื่นคำร้องที่ส่วนราชการผู้เบิก ตามแบบฟอร์มที่กำหนด ตัวอย่างแอปพลิเคชัน และแบบฟอร์มที่กำหนด ดังนี้ 3. ขั้นตอนการออกหนังสือรับรองสิทธิ์มีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือน ยื่นแบบฟอร์มผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือยื่นคำร้องที่ส่วนราชการผู้เบิก ผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือน ต้องแจ้งให้บุคคลผู้มีสิทธิ์จะได้รับบำเหน็จตกทอดได้ทราบถึงการนำสิทธิในบำเหน็จตกทอดไปเป็นหลักทรัพย์ในการประกันการกู้เงินด้วย และผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือน ต้องมีการจัดทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดต่อส่วนราชการผู้เบิก หรือนายทะเบียนบำเหน็จบำนาญไว้ให้เรียบร้อยก่อน 2. ส่วนราชการผู้เบิกตรวจสอบความถูกต้อง ความครบถ้วนของข้อมูล ซึ่งผู้ขอรับต้องไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างสอบสวนทางวินัยที่ต้องทำสัญญาค้ำประกันในการเบิกเงิน เพื่อดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบ และส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลางเพื่อดำเนินการต่อไป ขั้นตอนที่ 3 กรมบัญชีกลางตรวจสอบความถูกต้อง ความครบถ้วนของข้อมูลในระบบ และออกหนังสือรับรองสิทธิในบำเหน็จตกทอด เพื่อเป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงินให้ผู้ขอรับ ภูมิภาคออกโดยสำนักงานคลังจังหวัด ขั้นตอนที่ 4 ผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือน นำหนังสือรับรองสิทธิในบำเหน็จตกทอด เพื่อเป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงิน ยื่นต่อสถาบันการเงินที่ทำ MOU กับกระทรวงการคลัง ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารทหารไทยธนาชาต ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลาม และธนาคารทิสโก้ ขั้นตอนที่ 5 เมื่อสถาบันการเงิน และผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือนทำสัญญากู้เงิน และสถาบันการเงินได้จ่ายเงินให้แก่ผู้รับบำเหน็จรายเดือน หรือผู้รับบำเหน็จพิเศษรายเดือนแล้ว สถาบันการเงินต้องแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องไปยังกรมบัญชีกลาง เพื่อดำเนินการหักเงินบำเหน็จรายเดือนตามสัญญากู้เงินต่อไป แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารความรู้ดีๆ ของสำนักงานคลังเขต 4 แล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ